คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
ว่า
ดีใจเด้อครับมื้อมาทางสระบุรีเนาะครับ
อืม
มาอ่าหาแนวทางแล้วก็มาหาวิวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนำกับมา
มาหาปู่ขี่ขี่รถกายบ่บ่ได้มาหาปู่บ่รู้จัก
ครับ ครับ
พอลงรถมาเนาะ
พ่อปู่ น้ำเชียว่า อัน
จอดก่อน
จอดก่อนจอดก่อนไปกราบปู่เบิ่งเที่ยเพิ่นมีแนวทางให้
ปู่นั่งอยู่ทางเข้าวัด
ครับ
พอลงรถมาปู่ว่าน้ำเชี่ยวบ่พะนะ
<laughs> ปู่จำได้
โอ้ปู่
จำได้
อ๋อ
พอดีสิไปสิเฮ็ดศาล
ครับปู่
ไปเฮ็ดศาลให้ปู่กับย่าอยู่อยู่นา
ครับ
ค่ะ
อ่าศาลปู่กับย่าอยู่นา
อัน อันลูกก็ใช้ได้ก็มาแล้วก็เลยอยากจะมาขอแนวทางปู่ครับผม
เนาะ
ครับ
มาถ้ำพร้อม
พ่อพ่อจะมีให้ลูกให้หลานอยู่บ่ปู่หรือว่า
เอาเลยบ่บ่ต้องอารัมภบทหยังเนาะ
ครับ
บ่ลำมาบดดอกปู่ <laughs>
อยากจะเบิ่งแต่อันที่ว่าแนวทางปู่ได้มาจั่งใดจั่งใดนี่ครับผมที่ผ่านมาหรือว่า
โอ้
ค่ะ
แบบ
เส้นทาง
ครับผม
เส้นทางที่ได้มาก็มองเบิ่งเนาะได้แต่กับลูกกล้วย พอดีไปนอนป่าหม้องหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเอาไปอยู่ป่าเนาะก็ไปบ้านเพิ่นแม่นบ่
ค่ะ
ก็เอาผลไม้เอาหยังไว้เพิ่นกล้วยบักม่วง
ค่ะ
ส้มอิหยังในบุเอาไปให้ปู่กับย่าจักอยู่ในป่าแหม
ค่ะ
ครับผม
ทุ่งนาเขาล่ะติดทางรถไฟ
อยู่ไสคะปู่
อยู่หม้องนี้อยู่อยู่จังหวัดอุดร
อ๋อ
อืม
ไอ้เส้นทางอุดรจะไปขอนแก่นจั่งซี้นะ
ครับ
หม้องนั้นมันข้าวสารเหนือบ่บ้านข้าวสารเหนือ
อ๋อ
ก็เลยเอาไปให้ปู่เอ้ยมากินกับลูกกับหลานกับอาตมาเด้อมาขอพักแรมนำซื่อๆดอกในป่านี่ซั้นดอก
ค่ะ
อ่าก็บอกไปเนาะคัน <coughs> คันสิโปรดให้โชคให้ลาภลูก <coughs> ลูกหลานก็อาตมาก็เขียนใส่บักม่วงก็ได้ใส่กล้วยก็ได้ซี้นะ
ครับ
อืม
ใส่กล้วยก็ได้ใส่ส้มก็ได้ซี้นะ <laughs>
ค่ะปู่
อืม
หลังจากนั้นเพิ่นก็เขียนไว้หม้องหั้นบ่เปลี่ยนไป ทีนี้เอ่อผอ.เพิ่นมื้อหนึ่งเพิ่นก็โยมแถวนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เพิ่นก็เดินไปนี่ล่ะบักม่วงแก้วลูกใหญ่ๆแหมหล่นตุ๊บมาใส่หน้าบ้านผู้หญิงผู้หนึ่ง
ค่ะ
เดินไปนี่ล่ะในบักม่วงนั่นเขาถ่ายมาให้ผอ.ก็สองหนึ่งบัดนี้ อืมสองหนึ่งผอ.เพิ่นบอกไปหาปู่กันนะเพิ่นว่า
ค่ะ
อ่ามันบ่ายสองเลยเด้
อืม
ไปหาปู่กันนะเพิ่นว่าสองหนึ่งมันออกบักม่วงลืมตีไป
ครับ
ออกศูนย์หนึ่งสองอะนะ
อ๋อ
บักม่วงด้วยกลมเนาะปู่เนาะ
แม่นว้ายว่ะ
<laughs>
ค่ะ
เอ้ยได้สองหนึ่งเพิ่นมันออกหนึ่งสอง
ค่ะ
งวดนั้นปู่เพิ่นได้ศูนย์สอง
อืม
มันดันศูนย์เข้าไปแล้วหนึ่งมาแทน
ค่ะ
สินะ
อืม
<laughs>
ได้แต่เลขนำผลไม้ตัวนี้ปู่
ได้แต่น้ำผลไม้หลังจากนั้นมาก็เพิ่นก็เขียนใส่กล้วยใส่กล้วย
ค่ะ
เบิ่งน้ำกล้วยโยมเอากล้วยไปถวายก็เบิ่งน้ำกล้วยจังซี่เนาะ
อืม
เออเพิ่นออกชัดชัดงามงาม
ค่ะ
งวดที่แล้วมานี่งวดที่แล้วมานี่ออกให้มาสองอีกตีจังได้นี่วะตีจังได้นี่มันพัดผอ.บอกว่าปู่แม่นเก้าสองติทิ่มเลยออกเก้าสอง
ครับ
โอ
โอ้แต่ว่าเพิ่นสิมาเป็นตัวเดียวบ่ปู่หรือจั่งใด
้
เห็นตัวเดียว
เห็นตัวเดียว
อะ
เห็นตัวเดียว
อืม
เห็นตัวเดียวไงผอ.บอกว่าปู่มันเก้าสอง
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ออกเก้าสองวันนี้
อยู่กล้วยติปู่
<laughs> อยู่เอากล้วย
ครับ
บางเที่ยก็กล้วยหอมบางเที่ยก็กล้วยน้ำว้าจังซี่นะ
อืม เสียงเพิ่นตัดหญ้าเนาะปู่เนาะ
ครับผม
เสียงรบกวน
บ่ ตัดเครื่องที่เฮ็ดศาลให้ย่า
โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดศาลให้ย่าตายาย
ปู่กับย่า อืมแต่ส่วนหลายมันมันทั้งฝัน
ฝันพร้อม
งวดอุทานงวดที่แล้วมาเนาะ
งวด งวดงวดว่างหันเป็นไงปู่
งวดว่าหั้นเนาะ
ครับ
อุทานว่ามื้อมื้อสุดท้ายเลยไหม
ค่ะ
บอกว่าลอตอืมลอตเตอรี่เขาสิมาออกมวกเหล็กว่าซั่น
ครับ
ลอตเตอรี่เขาสิมาออกมวกเหล็กว่าซั่นสะดุ้งเฮือขึ้นมาหยังวะ
หมวกเหล็ก
อืมมาออกมวกเหล็กอีหยังวะหยังวะก็เลยคิดโดนเติบอยู่วะเอ๊ะลอตเตอรี่มาออกมวกเหล็กก็เลยคิดถึงรหัสไปรษณีย์มวกเหล็กบังเอิญฮู้จักคนมวกอยู่มวกเหล็กเลยโทรกิ้งไปรหัสอีหยังล่ะหนึ่งแปดหนึ่งแปดศูนย์ก็เอาเลยหนึ่งแปดศูนย์นะ
อืม ค่ะ
อืม
ที่นี่เจ้าของฝันไปฝันว่าฝันว่าฝันว่าธุดงค์นะธุดงค์มาสิขึ้นขึ้นมาทางเหนือแล้วมันก็เลยลงไปแบบเขาลงฟังสะสินะ
ครับ
ลงไปทางตะวันออกสิทางตะวันออกแล้วมันไปหักคอศอกหักคอศอกลิ้วขึ้นทางเหนือพุ่นมองเห็นทางจากนี่ฮอดทางเหนือเลยฮอดเหนือเลยอันเขาปูทางให้เดินไปนะ
ครับ
ฮอดเหนือเลยเห็นทางนั้นตื่นขึ้นไหมต้องมันต้องเอาแปดเจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งเจ็ดเห็นนะ
งวดใดนี่ปู่
งวดที่ผ่านมา
ครับ
อืม
อืมเจ็ดนี่เป็นหนึ่งได้แม่นบ่
ครับ
เจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้จังซี่นะ
ครับ
มันหักคอศอกจังซี่แหมนะก็เลยเอาแปดหนึ่งเจ็ดที่นะผัดเขามาบอกว่า
อืม
รหัสไปรษณีย์มาเขาสิมาลอตเตอรี่
ครับผม
เขาสิมาออกมวกเหล็ก ก็ไปถามรหัสไปรษณีย์มวกเหล็กแปดหนึ่งโอ้หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
ผัดบ่ได้เรียบเรียงโดนซะแล้วล่ะบัดนี้พอนฝันยามมื้อเช้าเนี่ยก็เลยเอาแปดหนึ่งศูนย์โอ้หนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดนี่นะ
ครับ
บ่ได้เอาแปดศูนย์เจ็ดใส่ซั่นดอกบัด
โอ้ มันสามตัวตัวนั้นน่ะ
อ่า มัน
เออ
สลับอยู่ในหั้น
อืม
สลับอยู่ในนี่แหม
ค่ะ
หกหนึ่งผัดเอาล่างหุ่น
ค่ะ ไปทั่วทีปเลยบัดปู่
หกหนึ่งผัดเอาล่างหุ่นมันผัดออกหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด
ค่ะ
ถูกเบิดเลย
โอ้ อยู่ในหั้นหมดเลย
อยู่ในหันเบิดเลย
<laughs>
หกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดพุ่นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ว้าว
เสียงเพิ่นเลื่อยไม้เนาะ
งวดงวดนี้
ครับ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
งวดนี้ฝันจังซี่เด้อ
เอางวดนี้
งวดนี้มาแล้วค่ะบัดนี้
ซอยตีเด้อ
ค่ะ
ครับผม
คืนแรกเลย
ปู่เว้าดังๆแหน่เด้อปู่
คืนแรกเลยฝัน ฝันว่าผู้หญิงผู้สาวสองคนคือกันคือกันว่ามันเป็นลูกแฝด
ครับ
ค่ะ
กับผู้ชายผู้หนึ่งว่ามันสามคนนี่ว่าเป็นลูกแฝดกันเอ้ามาพี่น้องกันติถามสินะ
ค่ะ
พี่น้องกันบ่ว่าซั่นบ่เป็นลูกสาวว่าซั่น
อืม
ผู้เป็นพ่อนั่นก็
คือกันคัก
คือกันกับลูกสาวแฝดนี่แหม
อืม
หน้าตาแหม
ครับ
ไปรออยู่เทิงกุฏิแหม
ค่ะ
นะไปรออยู่เทิงกุฏิอิหยังน้อบัดนี้เนาะวะนะเขาก็ว่าเป็นลูกสาวแต่ตัวนี้ยังตีบ่ออกคันที่ตีก็ตีได้อยู่แต่ว่าบ่มั่นใจปานใด
ครับผม
สองสี่ห้าหรือสี่สองห้าเพราะว่าผู้หญิงสองคนนี้จั่งใดก็สี่สองสองสี่ผู้ชายอ่ะสิเป็นห้าทีนะผู้ชายสิเป็นห้า
ครับ
ที่นี่ตัวลางฝันว่าได้มีดดาบยาวปานแขนหนึ่งมุดน้ำไปเห็นป่า ว่าสิไปเอาปลาไปเฮ็ดเพลถวายพระพะนะ
ค่ะ
บ่ได้ไปฟันได้เอาเอาปลายมีดไปวางซื่อๆจังซี่แหม
ครับ
ไปวางใส่จังซี่ปลาตายวันนี้แหม
<laughs>
<laughs> เอาไปวางใส่จังซี่ปลาตายปลาอันอันแม่อันปลาปลานิลซ้ำแหม
ครับผม
ตัวใหญ่ๆซ้ำนี่แหมนอนเรียงกันอยู่ห้าตัว
ค่ะ
ปลาดุกตัวหนึ่งซ้ำนี่
โอ้ปลาดุกยักษ์
ปลาดุกซ้ำเพีย
ค่ะ
ขาวจูนพูนเลย
อืม
แล้วก็วางอยู่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
ตาย
ก็เลยก็เลยจับปลาทั้งห้าตัวขึ้นเทิงแล้วก็ยกปลาดุกให้เขาเบิ่งจังซี่นะมุดน้ำเด้ไปมุดอยู่ในน้ำเห็นไหม
ลงราง ครับ
ค่ะ
ยกเอาขึ้นเทิงจังซี่แหมเจ้า
ปลาตายเบิดแล้วปู่
เละๆ ตายเบิด
แต่ว่ายกขึ้นเทิงดิปู่
แต่ ฮะ
ยกขึ้น
ปู่ว่าอยู่
มันมันมันยกขึ้นเทิงแล้วแต่ว่ามัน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 อยู่ข้างล่างไหมแต่แล้วแต่แล้วแต่สิตีซอย
ค่ะ
ครับ
เนาะฝันเนาะปู่
เนี่ยเอามาเฮ็ดอาหารไหม
ค่ะ
เอามาเฮ็ดอาหารให้พระเอามายกขึ้นมาใส่ภาชนะ
ค่ะ
นี่ปลาดุกว่าซั่นตัวหนึ่งว่าซั่นตัวบักใหญ่เลย
อืม
นะก็เลยฮู้เมื่อก็เลยว่าล่างนี่ต้องตีเป็นแปดห้า
แปดห้า
บ่รู้
บ่รู้
ปลาดุกเนี่ยนะมันตัวใหญ่
ค่ะ
ตัวใหญ่แล้วปลาอันปลานิลตัวใหญ่ๆมีห้าตัว
ค่ะ
มันเลี้ยงอยู่จังซั่นแหมนอนสลับสลับลงซั่นแหมอยู่ในน้ำเนี่ยเอามีดไปปลายมันไปกดหัวมันซื่อๆ
ค่ะ
บ่ได้ฟันมันนะก็เลยจับยกขึ้น
อืม
ตายหมดเลยห้าตัวนั่น
ตายเบิดเลย
ค่ะ
คันที่ตีสามตัวก็ได้
ครับ
แปดห้าศูนย์ก็ได้
แปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์
คันที่โตตีบนนะแต่บ่แม่นบน
ห้าศูนย์แปด แปดห้าศูนย์
แต่บ่แม่นบนพร้อมอยู่ในน้ำที่ตีได้สองตัวคือแปดห้า
ค่ะ
ครับ
แปดห้า
นะ
อัน อันนี้บน เขียนให้ปู่แหน่ค่ะ
ถ้าตัวบนก็
บน
บนก็สี่สองห้าสี่ห้าสี่สองห้าสองสี่ห้าแต่ว่าเลขกับพี่กับน้องที่มานำกันบ่เอ้ยทั้งสามคนเลย
มันสิบ่เบิ้นบ่หามบ่น้อบาด
ปู่สิตีจั่งใดล่ะ
ฝาแฝดบ่ปู่
ว่าแม่นแฝดมันว่ามันคือกันแหมนุ่งชุดสีขาวคือกันเบิดทั้งพ่อทั้งลูก
ค่ะ
อายุส่ำๆกันเบิดว่านี่แหมบอกว่าเป็นหยังจึงว่าเป็นเป็นลูกสาวพะนะ
อืม ล่างนี่ปู่เสียวตัวใดปู่เขียนเบิ่งกันน่ะ
ล่างเด้
อันฝันว่าปลาดุกกันเนาะปู่เนาะ
ปลาดุกแหม
ปลาหาตัวตาย
ค่ะ
ปลาดุกก็แปดล่ะมันมีห้าตัวตัวนั้นน่ะ
ครับ
ตัวอื่นตีบ่ได้
บนก็มีตัวเดียวเนี่ยบ่ปู่มันมีอีกปะ
ค่ะ
หางเดียว
สี่สองห้า
ฮะ ตีได้แค่นั้น
ครับพี่น้องก็ตีซอยปูกันได้เด้อครับผม
ตีเบิ่งดู
ค่ะ
ครับ มีมีผู้หญิงสองคน
แม่น
หน้าตาคือกันหมดเลยกับผู้ชายคนหนึ่งก็หน้าตาคือกัน
แม่น คือกันเบิดเลย
มาหาปู่
แม่น
ค่ะ
ครับ
ไว้คอยอยู่เทิงกุฏิแหม
ครับไปค่อยเทิงกุฏิ
กุฏิหลังใหญ่ๆเดะล่ะ
ครับ
พาเขาเดินเบิ่งรูปภาพอิหยังต่างๆอยู่
พ่อไปถามอีหลีบอกว่าเป็นเป็นลูกสาวบ่ปู่
แม่น
เป็นลูกสาวของพ่อคนนั้นแต่ว่าหน้าตาคือกันหมดเลยสามสามคนนั้น
คือกันเบิดอายุส่ำๆกันเบิด
ครับ ปู่ก็ย่านเป็นเลขพี่น้องหรือว่าเลข ซ้ำๆกันเนาะปู่เนาะ
แม่น
ครับแต่ว่าปู่ตีให้สี่สองห้าเด้อครับผมตีตาม ตีตามตัวเนาะปู่เนาะ
แม่น
ผู้หญิงสองคนผู้หญิงเป็นสี่
แม่น
มีสองแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งห้าครับผม
ฮะ อืม
อืม
แต่ว่าเลขล่างปู่ก็คิดว่าจะลงล่างนะครับผมเพราะว่าปู่
น่ะลองเบิ่ง
ถือมีดดาบอันลงลงไปหมดในน้ำแล้วปู่เนาะ
แม่น
ไปเอาเอามีดจ่อที่หัวปลาหาตัว
อา
กระต่ายครับ
ตาย
ปู่อุ้มปลาดุกขึ้นมานำดิ
แล้วก็ปู่อุ้มปลาดุกขึ้นมานำ
อ่ายกขึ้นมาทั้ง
ยกขึ้นมาตัวเดียวบ่ปู่โอ้ทั้งหมดเลย
ทั้งเบิดเลยบ่เอาทั้งไอ้ห้าตัวก็เอาขึ้นมา
ครับ
ปลาดุกนี่ตัวสุดท้าย
ตัวใหญ่ๆ
อืม
ปู่ตีได้หางเดียวคือแปดหาครับผม
ถ้าที่เอาตัวล่าง
ครับ ครับ
ถ้าที่เอาตัวเทิงก็เป็นหนึ่งก็ได้ดาบแม่นบ่
ครับ
อ่าดาบก็ได้หรือที่ว่า เอาแปดห้าศูนย์ก็ได้ปลามันตาย
แม่นอยู่ปู่เขียนให้น้ำเชียแหน่ค่ะ
เขียนบนให้ลูกนะปู่
เอา
<laughs> กันไว้ตัวหนึ่ง
มันมันสิบ่หลายโพดบ่
ว่าเป็นอย่างปู่ให้พี่น้องเพิ่น
<laughs>
เลขฝันแล้วมันตีไหมปู่
พิจารณา ครับ
เออ
เลขผลไม้มีไปปู่งวดนี่
บ่ชัดเจน
ตัวใดค่ะปู่คันบ่ชัด
แต่เห็นเมื่อวานนี่หนึ่งแต่ว่ามันบ่ชัด
ครับ
ค่ะ
แต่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 มันบ่ชัดปานใดเด้อล่ะ
ค่ะ
มันมันมันเรียงกันลงมา
เว้น
เลขผลไม้
ว่างตรงนี้กันไหนปู่
เออมัน
เพราะว่ามันเข้าดีน้ำเชี่ยก็เลยอยากได้ปู่
เออ
เลขผลไม้
มันออกมาจั่งซี้แหม บ่เคยเห็นเดะล่ะ
อืม
ฮะ
เลขผลไม้
ฮะบ่เคยเห็น
หนึ่งสามสี่
แม่นมันเรียงมาจั่งซี้
ก็ให้พี่น้องจับเอาเนาะปู่เนาะ
ครับ
ฮะมันเรียงมาลงมาจั่งซี้ล่ะ เห็นจั่งซี้แหม บอกให้แม่ครัวเบิ่งนี่นี่นี่เลข แต่ว่าบ่มั่นใจเด้อ
ค่ะ
เจ้าบ่มั่นใจตัวนั้น เพราะ
ท่านได้มั่นใจ
ถ้าเห็นแล้วมันสิงามโตงามเลยล่ะ
ค่ะ
ตัวมันสิออก
เขียนก่อนเลขผลไม้เนาะ
อ่ะ
เล็กเล็กกล้วยก็ได้
แน่
ผลไม้
อุ้ยผลไม้เขียนผิด
ครับ
<laughs>
กะความฝันกะตามที่ปู่บอกให้ฟังเนาะ
ครับ ตามที่นึก
นั่นแล้ว
พอให้ฟังพิจารณา
บนราง ตัดนี่ด้วยค่ะท่านผู้ชมเลขฝันหนึ่งแปดก็ได้เนาะปู่เนาะ
ได้
หนึ่งห้าก็ได้ค่ะ ปกติพี่น้องสิเอาแต่จั่งซี้ที่ปู่
แปดห้า
แปดห้าแล้วก็ทิมมันนี่
อืม
ค่ะ
แต่ว่าตีมันได้แค่นี้
ค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็
อันนี้เป็นตี
แปดห้า
อัน สำรองไว้ซื่อ
ครับ
แปดศูนย์เนาะ
ครับ
ๆแต่บ่มั่นใจแต่ว่ามันคิดว่ามันเป็นเลขล่าง
ค่ะแปดห้าแปดศูนย์แต่ว่าปู่มักอันนี้
มักอันนั้น
คิดว่าปู่สิว่าไปเป็นเลขล่างค่ะท่านผู้ชม โอ้บังเอิญอีหลีก็เลยตั้งชื่อปู่บังเอิญ
ครับผม ผู้บังเอิญครับผม
น้ำเชี่ยมาจอดปั๊บก่อนสิขึ้นไปทำไหมค่ะท่านผู้ชม ปู่ว่าน้ำเชี่ยบ่ตกใจยาวเลย
<laughs> ดีเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอา
ขอให้ทุกคน
ค่ะ
สมความหวังทุกคนเด้อ
ค่ะ
ครับผม
เออ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง
เขียน เขียนเบอร์โทรให้นำแหน่
เพื่อเป็นโชคเป็นลาภครับผม
ค่ะปู่
เพื่อ
ปู่สิโทรไปย้ำเนาะปู่เนาะ
เพื่อ เพื่อสิโทรไป เพื่อโทรไปบอก
ค่ะ
เอาพี่น้องนี่กับพิจารณาเบิ่งครับผมเลขความฝันของปู่ครับ
เดี๋ยวนะ
ครับสำหรับแนวทางตัวเลขลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อครับผมครับปู่บังเอิญครับพี่น้องเนาะปู่บังเอิญที่นำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ได้มาอ่าเห็นปู่พอดีครับผมมาขอโชคขอลาภนำปู่เป็นแนวทางเบิ่งเด้อครับพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ